เอ้ยอุ้ย
อืม
คุณน่ะ เอ้ย ผึ้งดำจ้ะเอ้ย งามคักจ้ะ สวยแห้ง นั่น
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้ก็พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมกับปลาบ้านน้องเมฆครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
ไปจ้าพี่น้องลุ้นน้ำสาวอยู่บ้านในเบิ่งจ่าสิได้เก็บเพชรอีหยังแหน่สิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้า เห็ดคู่บุญ ก่อแดงแกงหวานนี่ จุ่มนึงจ้ะ มาจนว่าจนได้เก็บจ้ะห่มนี่ อีกดอกจ้า อุ้ยงามแฮง ผึ้งดำจ้ะเอ้ย แกงละแกนอันตันเด้อจ้ะนี่
ตันเนาะเพิ่น
แม่นจ้ะ
นี่ครับ เอาเลยลูกพัวพัน
อือ เอาเลยปวดอีกอ้ายดอกนึง เห็ดตะไคร้จ้า ขาลายเลือดจ้า ทางนี้อีกสามจ้า ขาลายเลือดเมือดเอ งามคักจ้ะ ขาลายเลือด ของเขาสีชมพูจ้า
เมื่อวานได้ดอกใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ ก่อแดงจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ ก่อแดงแกงหวาน ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ยังจังเส ทำไมเธอถึงเซ ตกหลุม เอ้ยงามงามงาม
ดอกนี้งามครับ
งามงามบ่ เอ้ย งามก็หาขาปุ๊นะลองปกไว้จ้ะ อุ้ยขายาวแห้งจ้ะหุ่มนี่คุณน่ะ ห่มละดอกละใดไปเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
บางห่มก็บ่มีจ้ะ ดอกนี้กำลังได้เก็บจ้ะห่มนี่ เพิ่งดำจ้ะ จุ่มหนึงจ้ะ อีกดอกจ้ะคือเกิดแน่เลย เกิดลึกลับนี่
ว่าแต่เกิด
<laughs> อุ
อืม้
ย เกิดแน่ได้ก็เกิดเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมพี่ดอกหนึ่งแม่ป้ามี แดงจิ้มคืนครับ
อุ้ย คุณน่ะ สามเนาะโฮมนี่เนาะ
ครับผม
เอาลุ้นความหมานไปน้ำกันเรื่อยๆจ้าเอ้ยอีกดอกจ้า
ผมเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ย
แดงจึงครึ่ง
ไข่อยู่กันแนวนี่ นกก็ห้องแซวเลยเนาะครับ พอแล้วบ่ อ้าว เห็ดกอแล้วเนาะ ผมเห็ดกอครับ ใช่แล้วไหมพ่อมี อืม เห็นแวบเดียว
งานอยู่ได้แบบเดียวกันเลย
พุ่นอีกพุ่น เห็นบ่
อืม งามเนาะ
ครับผม พูนครับยังเขาว่าท่านใดครับพี่น้อง
เมื่อวานบ่ได้ได้อายเนาะโฮมนี้เนาะ
นี่ครับ
มาเจอแล้ว ได้สองจ้ะเอ้ย นี่จ้ะพี่น้องเขาเอิ้นกุ้งกู้
ย่างอ้อมหาเด้อครับพี่น้องลางเทื่อเพิ่นก็ออกใหญ่ๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ลางเทื่อเพิ่นก็ออกเป็นจุ่มกันเลยเด้อครับ
เอาหมานไปสองดอกจ้ะโคนนี่ เอาไปน้ำกันเลยจ้ะโคนนี่ โคนไหนหนึ่งสองเอาเบิ้ง
หมู่หมู่เพิ่นออกเนาะ เบิ่งออกบ่
จะได้
โอ้ ก็ว่าผมนั่นออกนั่นละ
ออกเนาะ
ปัดผ้าเขามาเพิ่นบ่เห็นเนาะ บ่มีครับ
ดอกนี้เนาะ ใหญ่อยู่เด้อจ้ะแต่ว่าบ่ได้เฒ่า เอาผมดีดอกที่สามจ้ะ เมื่อวานนี่บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง วันนี้พ่อไข่
ตัวให้แต่น้ำเลย
ไข่ก็เอาได้แล้ว เอางูขาวผมนี่ นะ
มื้อนี้อากาศก็มืดครึ้มเนาะครับพี่น้อง ก็เลาะเรื่อยๆคือเก่าแล้วครับตามไม้เคยเก็บตามไม้เคยไปแล้วครับพี่น้อง จักสิมีเห็ดหยังแหน่ล่ะครับ ที่เฮาได้เก็บก็สิเป็นเห็ดเผิงคาลายเห็ดกอเนาะ ละโงกก็ถือว่าห่างครับเห็ดเผิงดำกับปลาป้ายครับพี่น้อง เอาเลาะเบิ่งมื้อนี้ครับ มีเห็ดหยังแหน่มานเห็ดหยังแหน่ครับ มืดตึบแล้วครับพี่น้อง มืดจะได้แหงหาเห็ดดำๆ
สามผลเด้อนี่ รุ่นเบิ่งแต่พี่น้องเพราะว่าปกไหวมือวานอุ้ย
อ้าว
ใหญ่ไว้ตัวละจ้ะ
ไว้เนาะ
แม่น ปกไหวดอกน้อยๆดอกนี้บ่ได้ปกบ่ได้หยังเพราะว่าเมื่อวานบ่เห็น ใส่พอดีค่ำจ้ะ
เห็ดผึ่งขานกยูงครับพี่น้อง ดอกงามอยู่ครับ โอ้ย แดงสีของไข่ อยู่นี่ครับ โอ้ย อาดเหงาขนาด มีบ่ทั้งนั้น นี่ได้สองดอก
โอ้ย ปาด เป็นศอก คักนะ เฮ็ดอันนี้ออกเฮ็ดละโงกสิออก
<laughs> ออกบ่หลายเนาะใส่แล้วเฮา
โอ้ใส่กระตาบ่ล้มเลย มันน่ะตัดออกอีก เอ้ยอ้าย เสียที่แต่น้อย
เนาะ
โอ้ย
อู้เห็ดปวกครับ
ออกแล้วจ้ะออกแล้ว
นำจนหวาเด้ครับ
อุ้ย เก็บภาพแล้วบ่อายเก็บภาพแล้วบ่
อู้
สวยแฮง อืม
ออกในโพนเห็ดละโงกเนาะ
แม่นจ้ะนี่นี่เฮาได้เก็บเห็ดละโงกเหลืองเนาะ
แม่นครับ
บาดนี้ก็น้ำเห็ดปวกได้บาดนี้จะตาย <laughs> แต่ว่าก็เลาะเบิ่งหลายห่มอยู่เนาะอ้ายเนาะหมองเคยเก็บเนาะ
แม่นครับ
อืมมองนี่จ้ะ สวยๆเลย นั่น หมู่เพิ่นอ้าย
อ้าว
นี่
อุ้ย เกือบโรยเนาะ
แม่นจ้ะ
หัวขาคือหน่อยแท้เพิ่น
ถือแม่งแท้ อืม
คือจังงูเพิ่นดอกใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นอยู่ในโพนบ่ <laughs>
ผุ่นเพิ่นโพนผุ่นก็มี ได้บ่ล่ะนี่ ถือแทะเนาะ
อ่าให้กินขาก็ได้ครับเห็ดปวก <laughs> เอาอีหลีตัวละขาอยู่เลยก็จีบเอาได้
พี่อันนี้อ้าย
อืม เอา
ถือแทะถือแทะ นั่น
อืม เห็ดปวกนี่กินขาครับ กินได้เบิดนั่นละเนาะ <laughs> ว่าจุ่มเพิ่นน้อยๆก็จีบเอาขาเพิ่นล่ะครับ
มี หมู่เดียวกันเนาะ
ครับผมทัดกันมาบ่ไกลครับ
แม่นจ้ะ
อีกแม่บ่มี อุ้ยออกใหญ่ๆ อุ้ยโอ้ยมีจุ่มครับนี่จุ่มเพิ่น
อืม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 
นี่
ทางนี้ก็แม่นเด้ทางนี้ทางถือแท้ เนาะ
เอาเอาทางนี้ละก่อน
เอาอันงามก่อนบ่อ้าย
กล่องก็สิบ่ได้โยกหน้าโยกหลังกันละ
อืม ตัวนี้ถือแท้ อืม หนูของบอกเฮาทีละอ้าย
แม่นโลด
ยุ่ยยุ่ยยุ่ยนกว่าทางนี้เด้อยุ่ยเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกนกว่า
<laughs> เอิ้นมาอีหลีเด้ครับ ว่าหันก็เก็บเห็ดนั่นอันนั้นอยู่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
เฮ็ดหยัง
เห็ดเพิ่งขานกยูงดอกใหญ่เพิ่น
เอานี่เด้ดอกน้อย
ดอกน้อยเพิ่นอยู่นี่เพิ่นบ่เห็น
โอ้ย
เอิ้นมาเอาอีกคือเก่าข้างๆกันเด้ครับเห็ดกับเห็ดปวก
อีกจุ่มจ้า
อีกจุ่มครับ
ไหนจังบ่ออกเป็นแผ่นอยู่ ทั้งรุมนี่ลุโลมอ้าย
กับมองปวกเพิ่นอยู่เนาะ เป็นแผ่นก็ได้ฝอนซั่นติ
อยากฟ้อนอยู่เด้อ้าย อยากฟ้อนอยู่
นำเห็ดปวกจนว่าครับพี่น้อง ขอเห็ดละโงกครับบานนี้
ไข่อยู่ ผมที่เอาปกไข่ไว้แล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ออกอยู่หกกว่าเก่า เฮ็ดปัวก็ คือขนาดอุ้ย กันอยู่เลย เอาเลยเนาะ
เอา
บ่ได้เกมตื่นกันอยู่ได้ กำลังบานจ้ะ สองดอก
เห็ดไข่ดงครับ นี่ก็นำเบิ่งเห็ดปวกแน่เนาะครับพี่น้องเห็ดละโงกแน่เห็ดกอแน่ครับ เห็ดกอไปบ่ทันหอดอยู่ครับพี่น้อง นำเบิ่งเห็ดปวกก่อนนะครับเพิ่นออกเป็นหมู่ครับคันเพิ่นออก ยังอยู่ในป่าเห็ดปวกเด้ครับพี่น้อง เสียงดวงเบิ่งนะครับบัดถ้าพอเป็นหมู่
เห็นแล้วบ่
บ่แล้ว
โอ้โหไม่ใช่จะนั่งยังเด้อเด้อ
<laughs> เสียงเบิ่งครับเพิ่นออกเป็นหมู่ถ้าเป็นหมู่งามๆเนาะ
บ่ทามัน
มันสิออกยับไปเรื่อยๆเลยครับ บ่ค่อยออกหม้องเก่าปานใด เคียงๆเก่าพุ่นล่ะครับ
ก็แดงจ้ะ
เมื่อยเลยเนาะเห็ดปวก <laughs> ตามเห็ดกออีกครับ นี่เห็นแดดเลยเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
ออกมาเห็ดกอก็ เริ่มสวยแน่เลยเด้อพี่น้องแต่ว่าก็ยังยังอยู่เนาะแม่ป้ามี
แม่น จ้ะ
อ้าว
เหลือหนึ่งดอกจุ่มๆ
ตอนย่างก็ไปผมเฮ็ดกอบ่เห็นเนาะ
ว่าตั้งเป่าไปเฮ็ดกอพุ่นเด้
ย่างออกมาจึงเห็นครับพี่น้อง
อืองามแฮงจ้ะ เพิ่งน้ำอ้อยแกงแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง
อ่าผมนี่มีห้อยเปิดเนาะแม่ต้น
แม่นจ้ะ
แล้วก็ยังเห็นแวบๆอยู่ครับ
ยังเหลืออยู่บ่
เหลืออยู่ อ๋อหมองเราเคยเก็บแล้วครับ
โชคเขาค้างอยู่เนาะ
ครับผม
ตอนพี่น้องมากก็สิดอกน้อยแห้งบ่จัก หุยสอง <laughs> อุ้ยเป็นจุ่มจ้ะพี่น้อง เพิ่งขมิ้นหน่อยจ้า แกงแสบเด้อจ้ะนี่
พออยู่บ่ทั้งนั้น
พ่อพ่อ
ทั้งนี้ก็มีดอกหนึ่งบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง
ไปใหญ่คือกัน
ดอกใหญ่ไปเลยละ
ไปแล้ว
โอ้ ว่าแต่สิงาม
ได้คำหนึ่งอยู่ดอก
ใส่เห็นทางใด
เดี๋ยว พี่พี่
โอ้ ดีครับเบิ่งอีกทางหนึ่งบ่เห็นเลยเนาะ
จ้ะ เฮ็ดนี่ก็เกิดสู่คือกันเด้
ไปเบิดแล้วบ่ดอกใหญ่ๆนี่ <laughs> ไม่ต้องเปิดแน่แล้วครับ
คิวแรกก็สิไข่อยู่ดอกอาคิว
อ๋อเฮานำเห็ดปวก <laughs> เฮาก็เขาอยู่ดอนหนึ่งครับได้ก่อนอยู่ดอนหนึ่งเนาะ
แม่นจะได้เฮ็ดปวกไปเฮ็ดปวกเลย
เบิ่งเบิด ได้บ่เอ้ยผู้เปิด
เฮ้ย เปิดหา
เปิดหา
เฮ็ดนี่ก็ออกดีเติบอยู่เนาะ
แม่นครับ ออกมาสู่คนบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นออกเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ออกบ่ปาบ่เถื่อสำหรับเห็ดกอเนาะ
เธอนี่เซียวเฮ็ดปวกอ้าย นี่เซียวกำลังออก
อืม
ของแท้บ่ทันออก
ของแท้อยู่ในกระตาเฮาแล้ว เอาไปเบิ่งห่มใหม่พุ่นแล้วครับ
ปวกได้
ปวกแล้วบ่
โอเค
ในหันเสียวเพิ่นเนาะ
นี่จ้ะตัวนี้สิเป็นเห็ดปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้อง
อะไรเอ่ย
เห็ดปวก
อ้าว โอ้เป็นแต่น้ำอื่นเนาะ
เห็นดอกนี้ได้ ก่อนเบิ่งนี่นี่ กำลังเป็นหัวกระสุน
นี่นะก็เฮาสิบ่เห็นเห็ด
ว้ายหาจิ้มลงตามโพด บ่เห็นมันนี่ก็ไปเอามืออื่น ดอกเถามันก็มีอ้ายวู้ยแม่นความอ้ายอีหลีจ้านี่
เห็ดปวกกินขาอยู่เห็ดปวก ยังว่าดอกเพิ่นสิมีอิหยัง
มาทางนี้สองจ้ะ
ได้บ่ล่ะแม่ป้ามี
ได้อยู่ดอกหนึง
ออกเยื่อนเยื่อนบ่
ดอกนี้บ่ได้
นี่ออกเป็นหย่อมๆเนาะ
แม่นจ้ะ
เขาเฮ็ดกอส่วนมากก็สิเขาที่หลังครับนี่เพิ่นเตะไว้บ่นี่ <laughs> นี่เคลียร์แล้วบ่เอาบ่ได้แนม
เคลียร์แล้วบ่เอาติละนี่
เคลียร์แต่มือที่ละตาบ่ได้แนมแม่ป้ามี
อุ้ยบักงามหนึ่ง เอา มาแล้ว
เอามีอีกบ่ครับ
เดี๋ยวจะมีตาบ่เอาบ่ ได้นะเห็นแต่ดอกเข็ม
บ่มีเนาะ
นี่
ว่าแต่บ่มีครับ เหลืออยู่
เห็นด้วยตาเปล่าอยู่
โอ้ แม่นบ่
บ่
เนาะเพิ่นเฮ็ดหนักเติบอยู่เนาะ ครับผมก็สิอวยกลับบ้านแล้วเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
สวยเติบเลยครับ
คิดว่าไปแน่นอนคักอยู่เนาะไอ้เนาะ <laughs> ไปคักแน่นอนอยู่จ้ะ
ครับผม
ก็ได้เฮ็ดปวกจ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
ครับผมผลงานเราก็สิ ตามที่เก็บมาเลยครับ
หลากหลายเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ขี่รถไปก็ฮ้อนลงเรื่อยๆจ้ะก็สิมีกอแดงแกงหวานจ้ะพี่น้องละโงกนี่ก็ได้ไข่หนึ่งกับจูมหนึ่ง บานหนึ่งเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ผึ่ง ขานงโยงจ้ะผึ่งน้ำอ้อยขาลายเลือดจ้ะผึ่งดำกะ จุ่มหนึ่งนี่เฮ็ดปวกจ้ะพี่น้อง ที่เฮาตามหาได้เท่านี้แล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับผม เอาเอาขึ้นมาให้เบิ่งบ่ได้ครับเพราะว่าเพิ่นสิหมุนเนาะเอาออกเทื่อเดียวอยู่เรือนพุ่นแหล้วครับ
แม่นจ้ะ ผลงานมื้อนี้ก็บ่มานเท่ามื้อวานจ้ะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ได้เก็บเห็ดชนิดใหม่เนาะไอ้เนาะ
ครับผมก็เป็นสัญญาณที่ดีของเห็ดปวกแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะก็รอลุ้นกันเบิ่งจ้ะพี่น้องว่า มื้ออื่นเพิ่นสิเกิดบ่หรือว่าสิเป็นจังไดเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ผลงานมื้อนี้ก็ตามที่พี่น้องเห็นจ้าพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีพอกันมื้อนี้ก็วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อหมานเด้แม่ปามีฝันเลยจ้ะพี่น้อง จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า